ขอบพระคุณครับ สาธุไม่อ่านเนาะ
ยินดีต้อนรับสู่ CMK Channel
ไม่อ่านเนาะ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe วันนี้มาดู
ถ้าไม่ต้องการให้เอ่ยนามก็บอกนะครับ ผมจะได้ทำตามความประสงค์ของท่าน
ลุงพลเดินแบบที่บริเวณหน้าพระธาตุเชิงชุมนะครับ
อนุโมทนาบุญกับผู้ไม่ประสงค์จะออกนามนะครับท่านก็มี ใจบุญใจกุศล จากจังหวัดอุดรธานีก็ได้มาร่วมบริจาค
ไปได้ไหม
กระเบื้องหนึ่งแผ่น100 บาทอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณเจ้ากรรมนายเวร
ดอกไม้
หากดวงวิญญาณ
ดอกไม้
ไหว้ไหม
ตกทุกข์ก็ขอให้พ้น
ฮะ
ไหว้ไหมพระธาตุมา
ทุกข์
ดอกไม้
ถึง
สุข
ด้วยเหรอ
ก็ต้องไหว้เออ
ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
เอาชิปแล้ว
20 บาทก็ได้สองกาไม้
สาธุเขียนไหมครับ ได้ครับท่านจะหยอดก่อนแล้วค่อยเขียนหรือจะเขียนแล้วค่อยหยอดก็แล้วแต่ท่านสะดวกครับขออนุญาตอ่านตรงนี้ก่อนนะครับอนุโมทนาบุญกับคุณสุมาลีสิริบุตรวงศ์พร้อมครอบครัวลูกหลาน
ดูตัวพระธาตุสิ
จากบ้านเลขที่225 หมู่ที่
สร้างใหม่ตลอดเดินมา
2มาจากอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีก็ได้มาร่วมบริจาคกระเบื้องหนึ่งแผ่น100
ไหน
บาทสาธุขอให้ครอบครัวสิริบุตรวงศ์จงมีแต่ความสุขความเจริญ
เอา
ยังกระเด็นสะบัดแล้ววะ
นึกหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการสาธุอนุโมทนาบุญกับผู้ไม่ประสงค์จะออกนามเดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่ ก็มาร่วมบริจาคกระเบื้องหนึ่งแผ่น100 บาทสาธุขอท่านจงมีความสุขความเจริญนะครับ อนุโมทนาบุญกับผู้ไม่ประสงค์จะออกนามเดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้มาร่วมบริจาค
เอา
มีความประสงค์ที่จะเวียนเทียนรอบองค์พระธาตุก็เชิญนะครับ
อนุบาลอุบลรักษ์นะครับเป็น เจ้าของอนุบาลอุบลรักษ์ได้มาทำบุญทำกุศล
ก็ครับ ถ้าพี่น้องมีเวลาก็ขอเชิญชวนนะครับเชิญชวนพี่น้อง
เพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้บรรพบุรุษบรรพชนตลอดถึง
นะครับที่เวียนเทียน ถ้าเวลาจำกัดก็ไม่เป็นไร
เจ้ากรรมนายเวรจงได้มารับอนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลถ้าว่าดวงวิญญาณ
นะครับเอาแต่ ตาม ลีลาการท่านเดินนะครับ มีเวลาจะเวียนเทียนก็เวียนได้นะครับ
บรรพบุรุษบรรพชนท่านใดตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์มีความสุขแล้วขอให้มีความสุขยิ่งๆขึ้นไปเจ้ากรรมนายเวร
สำหรับพี่น้องท่านใดที่มีความประสงค์อยากจะ
รับรู้รับทราบและโปรดมาอาโห
ทำบุญนะครับบูชากระเบื้ององค์